คลิปนี้ก็มาดูเจ้ากระรอกแดงคิ้วขาว สวยๆตัวนี้นะครับเนาะ เขาก็จะมาช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับ เป็นกระรอกที่สวยนะครับสวย สีสันของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับกระรอกตัวนี้ ดูทีไรก็สวยทุกครั้งเลยนะครับ เขาน่าจะเห็นกระรอกอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะ เนี่ยตัวนี้นะครับ แต่เป็นกระรอกตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆไม่ใหญ่ ไปแล้วนะครับเนาะเจ้ากระรอกแดงเนาะกระรอกแดงตัวใหญ่นะครับ ก็ยังเหลือแต่กระรอกแดงตัวเล็กๆตัวนี้เนาะมาใหม่นะครับ กระรอกแดงตัวใหญ่ตัวเมื่อกี้นี้รังเขาก็จะอยู่ทางสนามเทนนิสนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ อยู่ทาง ต้นสะเดานะครับเนาะอยู่คนละฟากเลยนะครับ แต่ก็มากิน กล้วยเนาะร่วมกันได้นะครับ ก็เป็นกระรอกตัวเล็กนะครับเนาะตัวนี้ เป็นลูกกระรอกนะครับ สวยไหมเพื่อนๆลูกกระรอกตัวนี้ สวยพอๆกับตัวใหญ่เลยนะครับเมื่อกี้นี้เนาะ สีสันหน้าน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เป็นกระรอกตัวเล็กที่สวยโตมาผมว่าน่าจะสวยนะครับกระรอกตัวนี้ สวยงามเนาะ ดูเขากินคงอร่อยนะครับเนาะคงจะอร่อย อ่ามีกระรอกตัวเล็กนะครับมาแล้วหนึ่งตัวโน่นเนาะ เป็นเจ้ากระรอกแดงน้อยนะครับเนาะ โน่นมามาแล้วเนาะนะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ไปแล้ว ก็ เจ้า ลูกกระรอกตัวนี้ก็มาเนาะ ไม่รู้ว่ากล้วยยังเหลือหรือเปล่านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ